หมายความว่าจังหวะที่มันมาอยู่ตรงเนี้ย เราจะโผล่หน้าไปเสียบมันได้ และในจังหวะที่เราเสียบมัน เราก็จะไปเสียบเพื่อนมันด้วย แบบนี้เลย เออ เจริญกดไม่โดน <laughs> นี่แหละคือการ stealth ขั้นสูงนะอือ
Move.
เดี๋ยว ว่าแล้ว เอ้า หา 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 อะไรเนี่ย หา ไม่อยากรู้มาก่อนเลย อะไรเนี่ย อะไรวะ เอาใหม่ดิ อะไร ฮะ กำลังตึงเครียดเลย มึงทำ มึงทำซะกู มึงทำกูดูโง่เลย มาต่อ หนีวะ แล้วไงอ่ะ แล้วยังไง โอ้โห เส้นเลือดขึ้นเต็มไปหมดแล้ว เอ้า หายแล้ว
The medicine. It's working.
มันได้ผล เอ้า อย่างนี้ก็หาเราไม่เจอแล้วดิใช่ปะ แปลว่ามันก็ไม่ได้ มันสัมผัสถึงเราไม่ได้แล้ว เพราะเราไม่มีเชื้อในร่าง ไม่ ไม่ใช่ไม่มีเชื้อ แต่ว่า ตอนนี้เชื้อมันหยุดทำงานอยู่ โอ้โห ปึ๊บ ไม่อยู่ แต่เออยู่อีกทางหนึ่ง กลับไปแล้ว กลับไปซะ โอเค ตาเราต่อ
Luis has the amber. I need to reach him.
ต้องกลับไปหา อ้าย มันหนีไปไหนนะ สเตลไหม สเตลด้วยว่ะ กระสุนไม่พอว่ะ มันไม่ได้เดินมาตรงนี้ด้วย หมายความว่าจังหวะที่มันมาอยู่ตรงเนี้ย เราจะโผล่หน้าไปเสียบมันได้ และในจังหวะที่เราเสียบมัน เราก็จะไปเสียบเพื่อนมันด้วย แบบนี้เลย เออ เจริญกดไม่โดน <laughs> นี่แหละคือการ stealth ขั้นสูงนะอือ
Move.
เดี๋ยว เดินเข้ามาดิ โดนเผาไปซะ โดนเผาไปซะ เป็นไง โธ่ การ stealth ระดับเนี้ย <laughs> <laughs> และกดเสียบไม่ติด ยังรั่วเลยอะ เอ้ย แต่ไม่มีอะไรใช่ไหม นี่มันแมลงแล้วหรือเปล่าเนี่ย ทำไมมัน อย่าบอกนะต้องปะทะกับพวกแมลงแล้วอ่ะ เฮ้ย ไปทางนี้ ว่าแล้ว
Locked.
ต้องทำให้น้ำลด แน่นอน คือถ้ามันพื้นแม่งเป็นอย่างนั้นน่ะ ก็คือต้องทำให้น้ำลด มันเป็นสไตล์ของเกมแนวนี้อยู่แล้ว เอ้า แล้วมันรอเรากันอยู่แล้วอ่ะ เดี๋ยวไปหาที่เหมาะๆสอยหัวมันดีกว่า เจอกัน นี่ไง กำลังรอเราอยู่เลยอ่ะ รอมันนิ่งๆกัน นี่ไง หนึ่ง เฮ้ย แล้วเพื่อนแกไม่รู้เรื่องเลยเหรอ เดินมาแล้วว่ะ ยัง stealth ได้อยู่ไหมเนี่ย stealth นี่ แบบนี้แหละที่จะทำตอนแรกอะ เฮ้ย แล้วเคาน์เตอร์ไม่ติด What อ้าว แล้วหลบด้วย ทำอะไร แล้วยิงไม่โดนไง เสียไปสองสามนัดฟรีเมื่อกี้ กี่ตัว หมดแล้ว เฮ้ย นั่นไง โอเค ลุย ซ่อมแม่งแต่มีดอยู่นั่นแหละ เอาเฮ้ย แล้วไม่ติด เออ ติดด้วยดิ จัดไป เฮ้ย แล้วมันนอนอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำไมไม่เห็นวะ โอ้โห ขึ้นจากน้ำอย่างนี้ มาทางเดียวใช่ปะ โอเค มาทางเดียว หัวปะ หัวปะ เอ้า เฮ้ย หัวอยู่ แล้วก็ อย่างนี้ไง เอ้า ทางนู้นก็มี ตายดิ เออ อืม เราหมุนอันนี้ เฮ้ย หมายความว่าอย่างไร โอเค การที่มันเอานี้มาให้แปลว่า ต้องได้ใช้ ซึ่งทุกครั้งที่ได้ใช้อันนี้ก็ไม่ธรรมดา โอเคน้ำไปแล้ว
That should take care of Luis.
เฮ้ย สถานที่อย่างนี้ แล้วไอ้หลุยมันมายังไงโดย โดยปลอดภัยโดยสวัสดิภาพวะ คือแม่งต้องมีอะไรสักอย่างอ่ะ ดู ดูสถานที่อย่างนี้ดิ แม่งต้องบอสไฟท์แล้วปะ คือสถานที่แม่งคือบอสไฟท์อ่ะ โอ้ แล้วดูมันให้ของมา อุ้ย ว่าแล้ว เอาแล้วมีคนกระโดดลงมาเรื่อยๆด้วย โอเค ก็ได้ดิ ปักเข้าให้ เฮ้ย แล้วมีแมงมุมด้วย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้คือยังไม่ได้เฟี้ยงแฟลชเหรอ อยากฆ่าตัวใหญ่ก่อนจัง ปิ้ง เรียบร้อย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอเค คือเมื่อกี้ที่ผมเฟี้ยงแฟลชไปตอนแรกอ่ะ ผมเล็ง ผมจะให้มันมาโดนในตัวใหญ่ ตอนที่หลังมันเปิดอยู่อ่ะ แต่โดนไอตัวห่านั่นไล่มา โอ้ เสียแฟลชไปสองอัน ทีแรกก็ต้องเสียอันเดียวด้วย คราฟใหม่ได้ปะเนี่ย เฮ้ย ดี คือระเบิดแฟลชแม่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยตอนนี้ สำหรับผมนะ นึกว่ามันจะมีอะไรเยอะกว่านี้ แต่มีแค่นี้ก็ดีแล้วแหละ ไม่ต้องมีเยอะกว่านี้หรอก <laughs> เอ้า ยังมีอีก
You again?
ยังมีอีก เอ้า เวทขึ้นบอกให้เราฆ่ามัน เฮ้ย แต่เราต้องซื้อสินค้าก่อนละเซฟ ดีจังเลย
I can feel it. You're the kind that gets things done.
Again soon.
ไป เจอกัน บวกก็บวกดิ ว่าแต่อยู่ไหนวะ
It's close.
โคตรใกล้ เฮ้ย สถานที่นี่มันที่นั่นนี่หว่า ที่ที่ลีออนกับไอ้นั่นมัน
I need to put that thing down.
เอ้า เจอกันแล้ว ไอ้หน้าแมลง
That's it. Come on now.
คือต้องฆ่ามันแล้วปะเนี่ย
This spot will do.
อุ้ย สถานที่บอสไฟท์เหรอ อุ้ย อุ้ย นี่ไง ฮึบ ยิง ดึง ตั้ม ไม่จบ ยังไม่ตาย มันว่าแล้ว มันยังไม่ตายหรอก นี่นอกจากมันยังไม่ตาย มันน่าเกลียดกว่าเดิมด้วย อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ตอนแรกมันก็มีสองขาไม่ใช่เหรอ
Can't stand the clingy type. Time to end this for good.
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว อุ้ย โอ้โห ไม่ได้ตั้งตัว เฮ้ย เดี๋ยว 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 ทำอะไรได้มั่งเนี่ย เดี๋ยว ขอดูก่อนสิว่าแกมีท่าอะไรบ้าง เฮ้ย แต่โคตรแรงเลย ถามจริง อันนี้ อันนี้เราโดนอะไรไปเนี่ย damage แรงจัดเลยว่ะ จุก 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 เอ้า แล้วหมอบทำไม กดผิด อุ้ย มันกระตุ้นภาพหลอนเราได้ด้วยเหรอ อย่าบอกนะมันมีกระโดดด้วย โอ้โห มันไม่มีกระโดด แต่ว่ามันมี เอ้า กระสุนหมด อุ้ย ไม่ทันอีกแล้ว โอ้โห เออ ยัดเข้าไประยะนี้ เป็นยังไงอ่ะ รู้สึกยังไงมั่ง รู้สึกดีใช่ไหมล่ะ นี่ไง รู้สึกดีปะล่ะ ชอบแฟดไหม ล่ะ
My turn.
ชอบแฟดไหมล่ะ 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 ยิงระยะนี้อ่ะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย เดี๋ยว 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 โอ้โห อะไรมันรกรุงรังไปหมด เฮ้ย ขอแค่ยังไม่ตายใน ในครั้งหน้า อะไร อะไรพ่อหนุ่ม ใจเย็น อ้อ แล้วยิงไม่โดน ถามจริง เออ เออ เอาไปให้หมดเลยดีกว่า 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 โธ่ ตายเป็นเหมือนกันนี่หว่า แต่แต่หมดเกลี้ยงเลยอะจริง ทุลักทุเลอยู่อะ เอ้าเฮ้ย มันยังไม่ตาย ยา ยายังไม่ได้เก็บของเลย โอ้ย อุ้ย ยังไม่ได้เก็บของเลย แล้วใช้ไอ้เมื่อกี้หมดไปแล้วด้วย โอ้ มาสู้กับหางต่อ
Not exactly what I expected.
ยังไม่ได้เก็บของเมื่อกี้เลย เฮ้ย เดี๋ยว อยู่ไหนวะ ยิงตรงไหนได้บ้างเนี่ย มีจุดอ่อนปะ อุ้ย เฮ้ย เหมือนเห็นจุดอ่อนเลย ไอ้ตรงที่เรืองแสงคือจุดอ่อนแน่เลยวะ มันเห็น มันเห็น เหมือนเห็นไง มันเห็นไง เอาเฮ้ย โอ้โห กระสุนก็หมดพอดี เดี๋ยวนะ ตั้งสติก่อนนะ เฮ้ย โดนล้อม โดนบ้างไหมเนี่ย ถามจริงไอ้ที่ยิงไปเนี่ย เฮ้ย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  โอ้โห แล้วมันวางไข่ไปทั่วเลย เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย อะไร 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 เฮ้ย มันโกรธแล้ว เดี๋ยวนะ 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 กูโลกแล้ว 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 เดี๋ยว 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 ใจเย็น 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 ใจเย็นไอ้น้อง กูโลกแล้ว เดี๋ยว อุ๊ย อีกแล้ว แล้วมันก็จะโกรธใช่ปะล่ะ
You're not getting away.
โกรธวะ อือ โอ้โห ฮะ พี่แกมีแมลงด้วย พี่แกมีแมลงด้วย ถามจริง
Had enough?
อันนี้ไป เฮ้ย ไม่สะเทือนเลยเหรอ เฮ้ย แล้วมัวแต่ดูแมลงอยู่ ไม่ได้ดูหนอนอีกแล้วเนี่ย เฮ้ย โอ้ my god อะไรวะ เฮ้ย โอ้โห ทุลักทุเลไปดิ ทุลักทุเลไปดิ และกูกดไม่เคยทันเลยไงประเด็นน่ะ เออ ยังไงอะ ยังไงวะ ยังไงอะ ตาย โอ้โห นั่นแหละ คือสิ่งที่เองควรโดนเว้ย ตายไปซะ โอ้โห อาการกำเริบอีกแล้ว เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย แล้วปรสิตดีดออกมาเลย ออกมาทั้งปากเลยเหรอ นี่เนี่ย
Now, to find Luis.
โอ้โห ไปเก็บของข้างบนได้ไหม อ้าว ลงมาจากทางไหน โอ้ย ไม่ใช่ข้างบนนี่ ทางนู้นไม่ใช่เหรอ ที่เราลงมา ตายซะไอ้หนอนยักษ์
Ada! A bad guy. Krauser just stole the amber.
ฮะ ไอ้คราวเซอร์มันเอาไปแล้ว เฮ้ย
I'm on my way.
อ๋อ ตอนนี้มัน ตอนที่ลีออนกำลังสู้คราวเซอร์อยู่
I'm sorry. I'm not going to make it. I'll send you my files. They should help.
The amber, Luis. Where is it?
Thank you for the chance to do good again.
อ้าว แล้วมันเกิดขึ้นอยู่ใกล้ๆกับที่ เดียวกันเลย
What are you saying?
I'm grateful. Like I said, I'm just your good old Samaritan. How about you help Leon when I'm gone, eh? Speaking of...
ปึ๊บ ลูอิสกำลังจะ
Leon!
เอ้า น่าจะ จังหวะเดียวกันกับที่มันยิงเคาเซอร์แน่เลย ไม่นะ บทน้อยเหมือนกัน อยู่ในเรื่องใครก็บทพอๆกัน เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อ ไฟ นึกว่าอะไร ไม่เหลือ ไม่เหลืออะไรเลย เอาระเบิดแฟลชมาสักอันนี้ อย่าบอกนะว่าเราต้องไปสู้เคาเซอร์ด้วยอ่ะ นี่ไง ที่นี่จริงด้วย ที่ที่ลีออนสู้เคาเซอร์ เอ้า อยู่ด้วยเหมือนกันเหรอ เคาเซอร์หนีไปแล้ว
Krauser. Luis, the goodbye's gonna have to wait.
โอ้โห หอนาฬิกา คือนี่แทบจะวิ่งสวนกันไปสวนกันมาตลอดเลยนะ เอด้ากับลีออนเนี่ย แต่ไม่เจอ แต่ แต่ไม่ค่อยเจอกันนะ
You're not getting away.
เฮ้ย อย่าบอกนะ เอด้าจะไปจัดการกับเคาเซอร์เองอะ
Leon, there's only time to say this once, so listen up. They took your friend to the top of the clock tower. If you hurry, you might get there before she turns into one of them.
อ๋อ นี่ไง
Uh, so you aren't heartless after all. I guess I should be thankful.
Yeah, you should.
จัดไป
Now, back to Krauser.
เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว มีของด้วยเปล่า เฮ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เพิ่งสู้กับไอ้ ไอ้ไส้เดือนเมื่อกี้ จะให้ไปสู้กับเคาเซอร์ต่อเหรอ หรือว่ายังไงเนี่ย รามอน นั่นไง แล้วทางเข้าไปหา รามอน ซาลาซา
How do you get over there so fast?
เฮ้ย อ๋อ เอด้ายังไม่รู้ว่าเคาเซอร์มัน มันฉีดไอ้นั่นเข้าไป อย่ามาขวางทางนะ อืม เดี๋ยวนะ ถ้าหมุนจะเกิดอะไรขึ้นเหรอ ประตูตรงนั้นก็จะเปิด สมมติถ้าเราปล่อย มันจะหนีบไหม โอเค เปิดก็เปิด แต่มันมีจำกัดด้วย เราต้องรีบไป ปุ๊บ เฮ้ย เดี๋ยว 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 ขึ้นนี่ โอเค ไม่ต้องไปเสียบมันไปเลย สวย เพราะยังไงเราก็เก็บของหมดแล้ว หุ้ย พ่อค้า พ่อค้านี่เขาปลอดภัยตลอดเลยนะ
Well then,
ไม่มี อุ้ย
can I do you for?
ซอมบี้อีกแล้ว
That's good work.
ไม่เห็นเหรอ ดีมาก ตาย อีกตัวหนึ่งก็ไม่เห็นใช่ปะ ยังไม่เห็น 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 เฮ้ย เดินทางเดียวกันหมดเลยเหรอ เดินวนนี้กันสองตัวเลยเหรอ เอาชิบหายแล้ว เออ เห็นกูแล้ว ปึ๊บ เอา เอา เฮ้ย เตะเขาให้ เตะเขาให้ เดี๋ยวนะ ตั้งหลักก่อนนะ เตะเขาให้ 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 เอ้ย เรียบร้อย หัวแตก ไปดิ หัวแตกไปดิ ดิ้นวะ ไม่ต้องดิ้น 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 เฮ้ย ก็เห็นอยู่มันปิดก็ยังจะวิ่งไปอีก เออ อ่า แล้วก็หมุน และไอ้นี่ก็จะเปิด ว่าแล้ว เอ้า หา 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 อะไรเนี่ย หา ไม่อยากรู้มาก่อนเลย อะไรเนี่ย อะไรวะ เอาใหม่ดิ อะไร ฮะ กำลังตึงเครียดเลย มึงทำ มึงทำซะกู มึงทำกูดูโง่เลย อ่ะ กูจะ กูจะดู เออ มึงทำให้กูดูโง่ไปเลย เดี๋ยวนะ ลง ขึ้นเร็ว เฮ้ย มีตรงนี้ด้วย แบะ สวยงาม มาดิ มาดิ แบะปะ ไม่แบะ เฮ้ย แบะว่ะ กลับไปนู่น อะไรเอง อุ้ย โอ้โห เกือบอีกแล้ว ไม่อยากให้เห็น อืม แต่นั่นไง ว่าแล้วได้ยินเสียงอะไร เฮ้ย เดี๋ยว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 จะวิ่ง จะวิ่งไปไง ประเด็นคือเมื่อกี้จะวิ่งไปไง แล้วมันแบบ เอ้ย อีกแล้ว ดูดิ แม่งโคตรใกล้ แม่งไม่มีเส้นอะไรบอกด้วย เดี๋ยวนะ ทางนู้นมัน มันข้างในนั้นมันยังมีของอยู่อีกปะวะ เหมือนมันมีเลยว่ะ ใช่ปะ ของที่ยังไม่ได้เอาอ่ะ ข้างในแม่งมีอีกวะ น่าจะไม่มีแล้วมั้ง สวยงาม อันนี้เอาโล่มาเหรอ ปลดโล่ออกดิครับ เฮ้ย แล้วไม่ปวดตาเหรอเราอ่ะ ดิ้น ไม่ดิ้นด้วย เฮ้ย เฮ้ย อ้าว ใส่หมวกเหล็กมา ใส่หมวกเหล็กมาเหรอ เสียงเหมือนธนูเลยว่ะ ใช่ปะ ยิน อ้าว แสดงว่าหูฝาดไป แสดงว่าไม่ใช่ อ้าว ธนูจริงด้วย อันนี้ไป นี่ไป เอาเฮ้ย โดนอะไรวะ ยังโดนอีกเหรอ นี่ไง ไหนวะ มันวิ่งมาจากไหนวะ ทำไมไม่เห็น อุ้ย แล้วหลบด้วยอ่ะ เป็นไงอ่ะ นี่ไง การหลบของเขา ใช่ปะล่ะ โอ้โห อันนี้ไม่เอา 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 เฮ้ย เอาแล้วโดน หู เกือบตายเลยนั่นน่ะ ว้าว แรงจังวะ ไม่โดนเลย ไม่โดนเลย ไม่โดนเลยดิ ไม่โดนเลยดิ เออ ตาย ว้าว สุดยอดไปเลยนะครับ มีอีกปะเนี่ย หมดแล้วมั้ง เอ๊ะ ปึ๊บ พออันนั้นปุ๊บก็จะขึ้นไปข้างบน โอเค เฮ้ย นี่ไง โดนลักไปแล้ว แล้วลีออนก็สู้กับไปเปี้ยง เอ อ
Good boy. Just keep him busy a little longer.
และเอดาก็ต้องไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมล่ะ จริงด้วย ตามคลอเซอร์ ด้วยกระสุนนั้นน้อยนิด ฮะ มันบอกแล้วคนละโฟนคนละโฟนนะ อ้าว ช่างแม่งมันบวกเลย ลุย โอ้โห เออ อยู่ไหนอีกตัวนึงอ่ะ โผล่มา โธ่ เดี๋ยวนะ เฮ้ย ได้ยินเสียงอะไรแกว่งๆ เอานี่ไง จัดไป เฮ้ย อะไรเรา อะไรเรา คลอเซอร์น่าจะไปแล้วแน่เลย ใช่ปะ พอเอด้ามาถึงตรงนี้ คลอเซอร์ก็สตาร์ทเรือ เฮ้ย เสียงเรือ ไปแล้ว
Damn it.
นี่ไง แล้วเอด้าก็เก็บกุญแจ แล้วก็ไปแอบ เพราะลีออนกำลังวิ่งมา เนี่ย ดูดิ แบบเขาเจอ เขาเจอดีๆไม่ได้นะ ไม่มีกุญแจ แล้วก็ต้องนั่งเรือไปด้วยกัน
Looking for something?
โอ้โห แล้วจบ chapter ครับผม โอ้โห เรียบร้อย งั้นสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนละกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม